ทำอะไรอยู่คะ
นักตัดต่อไง
เป็นนักตัดต่อ
ใช่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เบลนะคะ เป็นแอดมินค่ะ
สวัสดีครับมาร์ชครับเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตอมแปมค่ะ เป็นครีเอทีฟค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อกรณ์เป็น Editor ครับ
เคยได้ยินค่ะ
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ Editor คือคนที่ตัดต่อค่ะ
ก็เป็นนักตัดต่อครับผม
ไม่รู้สิว่าทำอะไรแต่เห็นน้องที่ในออฟฟิศทำเป็นเหมือนกับเป็นคนตัดต่อ คลิป
Editor นะครับก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังคลิปวิดีโอนะครับที่เผยแพร่ออกไปนะครับ ก็จะเป็นคนที่คอยตัดวิดีโอภาพเสียงต่างๆนะครับ เรียบเรียงเรื่องราวนะครับ ให้ดูน่าสนใจแล้วก็ให้มันสะกิดใจคนดูนะครับ
สำคัญค่ะ
สำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มี Editor งานก็จะจบไม่ได้
ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าเราคงไม่สามารถส่งไฟล์ดิบให้ลูกค้าได้ครับต้องตัดต่อก่อน
การตัดต่อนะครับก็เป็น1ใน3ขั้นตอนนะครับ Pre Post Pro นะครับ และมันก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเผยแพร่ออกไปให้คนได้ดูนะครับ จบคณะรัฐศาสตร์มาครับ
ทำไมถึงได้มาทำ Editor คะ
เพราะว่าเราก็มีความชอบทางด้านนี้อยู่แล้ว ในการที่จะทำเรารู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกเบื่อมันทำไปแล้วมีความสุขมันก็ happy มันก็ joy ไปกับงาน ทุกอย่างมันก็จะออกมาดีและ perfect นะครับ เพราะว่าเราทำในสิ่งที่เราชอบ ก็ไม่ยากครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบ แล้วก็ เราอยากจะทำอยู่แล้วอะครับ ก็ต้องเป็นคนที่มีสมาธิจดจ่อนะครับ อยู่กับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลานานๆได้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะครับ เพราะว่าทุกคลิปที่เราจะทำออกไปนะครับ จะต้องมีความถูกต้องทุกอย่างนะครับ คืออย่าให้มีข้อผิดพลาดใดๆออกไป ก็มีประสานงานกับคนที่คิด storyboard นะครับ ว่าเขาคิดมายังไงเรียงเนื้อหามายังไงครับ เราก็จะดูว่าสิ่งที่เขาต้องการจะถ่ายทอดออกมาครับ เป็นไปในรูปแบบไหนเราก็จะต้องทำออกมาให้มันตรงกับ ref ที่เขาทำไว้ตั้งแต่แรกครับ รวมไปถึงคนเขียนบทด้วยนะครับ
ก็คิดว่าทำได้ครับแต่อาจจะไม่เก่งเท่าคนที่เขามีประสบการณ์สูงๆครับ
หนึ่งวันทำได้ค่ะ แต่ว่าถ้าทำตลอดไปไม่น่าจะได้
อยากจะบอกว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบมันก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราครับ
ก็ อยากฝาก ให้ ตั้งใจทำงานแล้วก็สู้ๆนะคะ
ก็สู้ๆนะครับลูกค้าชอบไม่ชอบอยู่ที่คุณเลยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับ Editor ทุกคนนะคะ รู้ว่ามันเหนื่อย รู้ว่ามันหนักค่ะ ก็ขอให้ทุกคนผ่านไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็บริษัทของเรานะครับ ก็รับทำวิดีโอนะครับ โปรโมท ad ต่างๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปตัดต่อก่อนนะครับ
ตัดตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ